ท่าน ที่ทุกท่านได้เห็นอยู่ในขณะนี้นะครับก็คือชุดคลัตช์ของรถมอไซค์นะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนค่ายใดยี่ห้อไหนก็แล้วแต่นะครับถ้าหากว่า รถจอดไว้นานนะครับถ้าหากว่ารถจอดไว้นานแล้ว นะครับเรามาเข้าเกียร์พอเข้าเกียร์รถกระโดดแล้วก็ดับนะครับเหมือนกับว่าเราไม่ได้กดคลัตช์ไม่ได้กำคลัตช์หรือว่าไม่ได้เหยียบคลัตช์นะครับเพื่อนๆสาเหตุมันเกิดมาจากตรงนี้ เมื่อรถจอดนานนะครับความชื้นหรือว่ารถบางคันมีการล้างมีการลุยน้ำมานะครับทำให้ชุดคลัตช์มันเข้าสนิมพอชุดคลัตช์มันเข้าสนิมมันก็จะติดกันเป็นก้อนแน่นแบบนี้นะครับอ่าเขาเรียกว่า คลัตช์ไม่จากนั่นเองนะครับดังนั้นเราต้องถอดออกมาแยกชิ้นส่วนนะครับแล้วก็ ขัดทำความสะอาดประกอบกลับเข้าไปใหม่นั่นเองนะครับทุกท่านนะก็ไม่ได้มีอะไรมากแต่ว่าในขั้นตอนของการถอดนั้นนะครับ ยุ่งยากนะครับอ่าแล้วก็ต้องมีค่าใช้จ่ายเยอะด้วยนะครับแต่นะครับรถบางคันนะครับ เราขึ้นขาตั้งคู่สตาร์ทเข้าเกียร์สองเกียร์สามก็ว่ากันไปเร่งเครื่องแรงๆบีบคลัตช์แล้วก็กระแทกอ่าเร่งเร่งเครื่องนะครับเร่งเครื่องแรงๆบีบคลัตช์ นะครับแล้วก็กระแทกเบรกลงไปนะครับอ่าตรงนี้นะครับก็ให้ลองทำดูก่อนนะครับว่าง่ายๆว่าสตาร์ทเครื่องขึ้นเข้าเกียร์สองเกียร์สามเร่งเครื่องแรงๆบีบคลัตช์แล้วก็กระแทกเบรกลงกระทันหันอาจจะ สองสาม รอบนะครับหรืออาจจะมากกว่านั้นนะครับทุกท่านก็เอาไปลองทำดูก็แล้วกันนะครับ